ในในปัจจุบันนี่เนาะเกษตรเพิ่นพวกเฮ็ดเกษตรเพิ่นก็จะประสบปัญหาเรื่องน้ำบ่ค่อยมีแล้วก็ประสบปัญหาเรื่องค่าไฟในการรดสวนแหมพ่อพอมีแนวทางแนวคิดจั่งใดสิแนะนำเพิ่นน้อ
โอ้อันนี้ใส่โซลาร์เซลล์
โอ้ใช้โซลาร์เซลล์เนาะครับ
บ่ได้เสียค่าไฟบ่มีไฟ
เปิดถิ้มไว้เลยบ่ครับ
ก็ปล่อยมาเปิดไว้เลย
โอ้เปิดไว้เลย
นี่สังเกตเบิ่งร่องน้ำเบิ่งกับพี่น้องโอ้ยแจ๋วแห้งหนูสนใจแล้ว
อืม
โอ้
หนูกับแบบ
ก็เฮ็ดคลองไว้กลาง
ประทับใจแห้งนะอยากให้พี่น้องได้เบิ่งวิธีการของเพิ่นเนาะค่ะ
ซุ่ม ซุ่มซื่นอีหลีเด้ครับนี่พี่น้อง
เฮ็ดคลองไว้กลางเอาน้ำใส่คลอง
เปิดใส่ไว้ได้เบิดมื้อ
ก็มาพบกับบ่าวเเขกพาชมสวนคือเก่าเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็บ่ทันได้ไปไสไกลเนาะครับมื้อนี้ก็มาขอความรู้จากพ่อไชคือเก่าเนาะครับเนาะพามาเบิ่งสวนพ่อไชรอบก่อนนี่เฮาพาไปเบิ่งการเลี้ยงปลาแบบบ่ต้องลงทุนเนาะครับ แต่ว่ารอบนี้เฮาก็สิพามาเบิ่งการปลูกสวนผสมแบบเริ่มต้นสำหรับผู้ที่คิดว่าจะเฮ็ดแนวทางสวนผสมแบบแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรทฤษฎีใหม่พร้อมแล้วไปเลยครับพี่น้อง แนวทางการปลูกสวนผสมตามแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่เนาะครับเนาะมื้อนี้ก็มาขอความรู้จากพ่อไชที่เพิ่นกำลังดำเนินการปลูกสวนผสมตามแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่ สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ว่ากำลังเฮ็ดหยังอยู่เนาะกำลังเฮ็ดหยังอยู่เนาะครับ
กำลังให้น้ำต้นกล้วยครับ
โอ้ปลูกกล้วยหยังเนาะครับนี่
มันก็มีกล้วยน้ำว้ากล้วยดีบสมัยโบราณนั่น
โอ้
ก็ปลูกสมประสานกันไปเบิดมีทั้งต้นม่วงต้นพร้าว
เอาเป็นหยังคือปลูกปลูกสมสัวกันแท้ครับ
ต้นพริก
มันสิบ่เป็นหยังบ่
บ่เป็นหยังปลูกสมกันไปเลยอยากหยังเรากินอันนั้น
โอ้
เจ้าก็ได้ไปหาไก่
เอาอันเป็นจั่งใดเนาะครับ คือคิดสิมาเฮ็ดอันเกษตรแนวนี้ครับ สมสัวไปทั่วทีปแนวนี้ครับ
ปลูกเฮ็ดพอได้กินนั่นละ
อ๋อปลูกเฮ็ดพอได้กินเนาะครับเนาะ
ครับ
คืออยากหยังกับปลูกอันนั้นเนาะค่ะ
อย่า
อืมคืออันใด
โอ้
อยากอันใดก็ปลูกกันนั่นปลูกซับกันไปนั่นล่ะ
ค่ะ
ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก
แม่น
ใช้พื้นที่ให้คุ้มค่าเนาะครับเนาะ
ครับ
อัน
คือปลูกแต่กระแท
ก็
สังเกตเบิ่งพื้นที่รอบ
อ๋อปลูกใส่กระแท
ดันขึ้นดันให้เขาเฮ็ดกระแทให้บ้านเฮาก็ปลูกน้ำคู่มัน
ข้าง ค่ะ สังเกตเบิ่งพื้นที่รอบข้างเพิ่นกับปลูกเครื่องเขาเนาะค่ะ
ตั้ง
แล้วก็ปลูกเครื่องผักหัวสวนครัวเฮา
นี่เบิด
แม่นมีเบิด
กล้วยอ้อย บักหุ่ง ทั่วบักแตงบัก อีหยังบักแข้งบักเขือมีเบิด
ว่าขนาดเจ้าของสวนยังไรบ่ถือบ่ค่ะหลายอย่างแฮะ
<laughs> ใน ในปัจจุบันนี่เนาะเกษตรเพิ่นพวกเฮ็ดเกษตรเพิ่นก็จะประสบปัญหาเรื่องน้ำบ่ค่อยมีแล้วก็ ประสบปัญหาเรื่องค่าไฟในการรดสวนแหมพ่อพอมีแนวทางแนวคิดจั่งใดที่แนะนำเพิ่นเนาะ
โอ้อันนี้ ใส่โซลาร์เซลล์
โอ้ใช้โซลาร์เซลล์เนาะครับ
บ่ได้เสียค่าไฟบ่มีไฟ
เปิดทิ้งไว้เลยบ่ครับ
ก็ปล่อยมาเปิดไว้เลย
โอ้เปิดไว้เลย
นี่สังเกตเบิ่งหลองน้ำเบิ่งกับพี่น้องโอ้ย
อืม
แจ๋วแห้งหนูสนใจแล้วหนูกับ
โอ้
ก็เฮ็ดคลองไปกลาง
แบบ ประทับใจแห้งนะอยากให้พี่น้องได้เบิ่งวิธีการของเพิ่นเนาะค่ะ
ซุ่ม ซุ่มซื่นอีหลีเด้ครับนี่พี่น้อง
เฮ็ดคลองไปกลางเอาน้ำใส่คลอง
เปิดใส่ไว้ได้เบิดมือ
มันก็ไหลไปทั่วเบิด
โอ
บ่ต้องมาเสียเวลาลากสายโฮดไปทีละต้น
้
แม่น
เนาะค่ะอีหลีหนูสนใจอีหลีตัวนี้
ไหลไปในคลองเลย
กล้วยเพิ่นก็งามเด้คือจั่งเห็นบักฮุ่งน้อยบักฮุ่งอิหยังนั่นพ่อ
บักหุ่งเตี้ย
บักฮุ่งเตี้ยโอ้ยคือเตี้ยแรงแท้
มันเบิดละเอาไปกินเบิดละ
ต้นน้อยๆยังคือสิเป็นหน่วยหลายแท้ค่ะ
โอ้ยบ่แม่นลูกมันบ่นี่มาคือ <laughs> เออคือเป็นหน่วยไปว่างไว้ว่าแต่บักฮุ่งโอ้ย
มันสุกเบิดแล้วจนเก็บเหลือแต่หน่วยหน่อยมัน
โอ้ อันปลูกโดนแล้วบ่พ่อ
เก็บไปอีกระบอกจุดหนึ่ง
เก็บไปแล้ว
เก็บไปแล้ว
ปาด
นั่นคือจั่งเห็นกล้วยหยังน้อนะครับกล้วยหยังน้อนี่คือเป็นหน่วย
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวสมัยโบราณ
โอ้กล้วยตีบอันนี้เขามาเฮ็ดจั่งใดกินพ่อ
กินสุกมันละ
อ๋อกินกล้วยกินสุกเนาะ
กินกล้วยสุก
ตอนนั้น
อันเด็กค่ะกล้วยอีหยังค่ะ
กล้วยหยังน้อนี่พ่อ
อันนี้ กล้วยหอมทอง
กล้วยหอมทอง
โอ้ยเบิ่งนะครับพี่น้องมีกล้วยหอมทองนำบางหันก็เบิ่งกล้วยตีบบัดนี้ก็มีกล้วยหอมทองเพิ่นปลูกหลายอย่างอีหลีครับ
อืม
ผสมผสาน
อันนี้ก็ต้นยา
เปลี่ยนมุมบ่
ตัวนี้ต้นยา
เปลี่ยนมุมบ่
พอพามาเบิ่งทางพี่แหน่พ่อ
ตรงไหน
ทางหลังพี่ <laughs> มีอิหยังแน่นอนครับ
มีกล้วยมีอ้อยมี ทุกอย่างมีบักฮุงมี บักแข้ง
โอ้มีบักแข้งพร้อม เอาบักฮุง
กกบักพร้าวก็มี
นี่ ปลูกผสมผสานกันไป
เอาบักฮุงมาตำกินกับลวกบักแข้งพอดีเนาะพ่อ
<laughs> แม่น
ของแสบเด้อค่ะ
คือจังเห็นต้นม่อนม่อนหยังพ่อนี่พ่อ
ม่อนแบบ สมัยเพิ่นเลี้ยงม่อนเลี้ยงหยังพุ่นละ
อ๋ออัน
มันก็มีมีหน่วยนำ
ต้นมันเบอร์รี่นี่นี่ครับพี่น้อง
นั่นละ
มันเบอร์รี่หน่วยบักใหญ่หนึ่งโอ้พี่ดิ
สมัยโบราณนี่เพิ่นสิปลูกไว้ถ้าเลี้ยงม่อน
โอ้เพิ่นปลูกไว้เลี้ยงม่อนตัวนี้เฮาเลี้ยงไว้เฮ็ดหยังไว้กินหน่วยบ่พ่อ
สมัยนี้กินหน่วยแล้ว
เอาไว้เฮ็ดไว้
ไปมันก็ ใส่ต้มปูต้มปลาต้มเป็ดต้มไก่มันก็แซ่บดี
โอ้ ใส่ต้มปูต้มปลา พอพามาเบิ่งสวนทางในเนี่ยครับ
มันก็ ผสมประสานกันเข้า
พาพี่น้องเพิ่นมา ชมสวนทางในมีหยังเนี่ยเนาะครับเนาะ
ครับอันนี้ก็กล้วย มันกำลังสิเป็นหน่วย
มีเป็นดอกกระหลายเลยดิ
กำลังสิทอก เขี้ยกล้วย กล้วยน้ำว้า
ตัวนี้กล้วยน้ำว้าบ่พอ
แมนต้นกล้วยน้ำว้า
ปลูกหลายอย่างอีหลีใส่พื้นที่คุ้มค่าอีหลี
ผสมกัน
มีเทิงกล้วยเทิงอ้อยเทิง บักม่วง
มีเบิดทุกอัน
แต่ว่า แต่ว่าตอนนี้เป็นการเริ่มต้นปลูกเพราะว่ามันก็
อันนั้น
ยังว่าทันใหญ่เนาะพ่อ
ข้างหลังนี่มันจะเป็นกล้วยทะนี่กล้วยทะนี่ตำส้ม
โอ้มีกล้วยตานีพร้อม กล้วยตำส้มนี่แซ่บเด้พี่น้อง
แต่หวานบ่ทันเป็นหน่วยเมื่อมันเป็นก็บักไปกินเบิดล่ะ
อ้าว
เอาไปตำเบิดล่ะ
<laughs>
นี่พ่อในอนาคตถ้าสมมติว่า หนูนี่อยากมาซื้อหนอกล้วยหรือว่าอยากมาซื้อต้นกล้วยน้ำพ่อนี่
สิติดต่อได้ทางใดเนาะพ่อ
สิติดต่อได้ทางใดค่ะ
ทางโทรศัพท์แล้ว
อันติดต่อ
เอา
ขอเบอร์ได้บ่ครับ
ได้อยู่ครับ
เบอร์หยังนอ
ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์ห้าหนึ่ง สามเจ็ดสามห้า
ค่ะพี่กัดอยู่นี่คือหม่องใดคะ
พิกัดอยู่นี่คือ
มันม่วงน่าดีอยู่ค่ะ
คือบ้านม่วงนั่นแหละตำบลสมสะอาด
ค่ะ
แต่ว่าอัน หมู่สิบมันคืออยู่บ้านอันอยู่หน้านี่มันเป็นเป็นหมู่แปด
ค่ะ
อ๋อครับ อยู่นี่
อยู่จังหวัดอุบล
แต่ว่าตำบลเดียวกัน
อยู่อยู่นี่
จังหวัดอุบลราชธานี
จังหวัดอุบล
ยังอยู่ในเขตจังหวัดอุบลและก็อำเภอเดชอุดมเนาะครับ
เนาะค่ะ
ครับ แต่ว่ามัน มันผิดแต่ว่าอัน พื้นที่นี่ พื้นที่หน้าที่ให้ที่สวนนี่มันอยู่หมู่แปด
อ๋อ
อันบ้านนั้นอยู่หมู่สิบนั่นเป็นคนละหมู่
ค่ะ
แต่ว่าตำบลเดียวกัน
นั่นละพี่น้องผู้ใดอยากมาซื้อ
นั่นแหละพี่ใดพี่น้องผู้ใดอยากสนใจพันธุ์กล้วยน้ำ
ผู้ใดอยากมาเบิ่ง
ครับ
เพิ่นเนาะครับเนาะ ขายแพงบ่พอกล้วยนี่ถ้าแม่นขายต้นพันธุ์
โอ้แล้วนอนละสามบาทก็พูดแล้ว
นอละเศร้าบาทก็โพดแล้ว
ครับ
อีหลีบ่พอ
อีหลี
ครับสำหรับพี่น้องผู้ใดสนใจเนาะครับก็ติดต่อ ทางพอใส่เนาะครับเฮาก็ติด ติดเบอร์ไว้ให้ก็จังเห็นบักเขือนำพอ
นี่มะเขือมีหน่วยล่ะมันออกหน่วยล่ะ
โอ้ยบักเขือหยังล่ะพอนี่ เขาเอิ้นบักเขือหยังเนาะพอ
บักเขืออีหยังหรือบักเขือขาวหรือบักเขือหยัง
บักเขือขาวบ่คือจังบักเขือเปราะ
หน่วยมันใหญ่อยู่ได
นี่หน่วยมันครับพี่น้อง อันเอามาเฮ็ดจังไดกินพอ
กินได้เบิดกินดิบก็ได้ อัน
กินดิบก็ได้
กินดิบก็ได้กินกับตำส้มกินกับป่น
กินกับตำส้มเอาไปลวกจังซี่
เอาไปลวกก็ได้
เอาไปแกงเขียวหวานเนาะ
เฮาไป เฮาเอาไปต้มเฮา เฮ็ดคือผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนียนบักเขีย
เมียนบักเขือ
อีหยังอันป่นบักเขืออันซุปบักเขือน่ะ
โอ้ซุปบักเขือเนาะ
ก็แซ่บคือกัน กินได้เบิดเฮ็ดกินได้เบิด
ไป ส้มไปอีกพ่อ
นี่บักพริกก็มี
มาเด้อพี่น้อง มาส้มสวนผสมของพ่อไส้
ตกน้ำเนี่ยนั่น <laughs> น้ำคลอง
เปิดที่ใหม่เบิดมือเลยบ่ค่ะ
เปิดเบิดมือ
เปิดทิ้งไว้เบิดมือบ่
สีเศร้ามันมันเบิดแดดมันก็เศร้าเองมัน
บ่ลงทุนพ่อเม็ดบัดนี้ ลงทุนเทียเดียว
บ่มีแดดมันก็
เปิดที่ใหม่ไปนอนอยู่ในเฮือนเซย
แม่น
สบายเนาะค่ะ
คันเศร้าแดดค่ำหุ่นมันก็เศร้าไหล
เฮ็ดแบบบ่ต้อง บ่ต้องแบบซีเรียสเลยเนาะค่ะ
บ่ต้องซีเรียสกับเรื่องค่าไฟปล่อยทิ้งไว้เลยน้ำเฮาก็บ่
แดดออกมามันก็ไหล
แดดออกมาก็ไหล
ลำบากเจ้าของพร้อม
แม่น <laughs> อันนี้ก็ต้นมะนาว
เริ่มต้นเฮ็ดเทียเดียว
ปลูกแล้วบักนาวบักพริก บักเขือ
กันเบิด
บักม่วง
อืม ทางก็บักเขียบ
ครบสุดเลยเด้บัดนี้ตำสมได้เลยพอดีเด้บัดนี้
ต้นบักเขียบก็มี ต้นพร้าวต้นพร้าวมันกำลังสิใหญ่
นี่แหละครับแนวทางการเฮ็ด
บักพร้าวก็
เกษตรผสมผสาน
บักพร้าวน้ำหอมก็มีบักพร้าวธรรมดา
โอ้บักพร้าว บักพร้าวใหญ่บ่พอ
พร้าวใหญ่ก็มีพร้าวน้ำหอมก็มี
โอ้บักพร้าว
ผสมกันไป
ผสมกันไปบัดเที่ยเฮาอยากกินหลายแบบเนาะพอ
แม่น
นี่ห้วยพ่อมันพ่อเอาออกก็ได้เนี่ย มันมันหักบ่ค่ะ
อันไหน
พวกกล้วยนี่
มันหักขันถึงนั่นละ
พอว่าหยังนี่พ่อ
อ้อยสุพรรณาศูนย์
อ้อยสุพรรณหาศูนย์เข้าไปเฮ็ดหยังเนาะ
เขาเอาไปอัน อยู่เอาน้ำขายนั่น
โอ้เข้าไปอยู่เอาน้ำขาย
แม่น
อันนี้ พอปลูกเฮาเอามา กัดกินซื่อๆได้บ่พอ
กัดกินซื่อๆก็ได้แต่ว่ามันหังแข็ง
อ๋อปก ปกติเขาเอามาเฮ็ดอยู่ อยู่ขาย
ปั่น อันบีบเอาแตน้ำมัน เขาก็จะเอาใส่น้ำแข็งขาย
อ๋อนี่แหละครับพี่น้องอ้อยที่เขาเฮ็ดเป็นน้ำอ้อยขวดขาย
แม่น
นี่ครับต้นจริงๆมันเป็นแนวนี้เนาะครับเนาะ
สิบบาทยี่สิบบาทแล้วแต่
ตัวนี้เขาก็บ่ต้องซื้อเขาอีกเขาก็เอามา อยู่กินเอง
ซื้อ แต่ว่าอันตัวนี้ปลูกซับไว้ซื้อฟ้ามันแก่อยู่พูน
อ๋อ เดี๋ยวมื้อหน้า รบกวนพาไปเบิ่งป่าอ้อยในเด้อครับ เด้อ
ครับผม
นี่กล้วยหยังเนาะนี่พ่อโอ้ยเกี่ยวใหญ่หนึ่งตัวนี้
อันนี้กล้วย มันบ่ทันแก่ยังอ่อนๆอยู่
ตั้งแต่เฮามานี่พ่อกล้วยหลายเครือเลยเด้นี่
หลายอยู่หลายเหืออยู่
ขายบ่พ่อ
ขาย กินกินบ่เบิดดอกทั้งกินทั้งขายนี่ผู้ซื้อขายผู้ซื้อกิน
โอ้ปลูก ปลูกกินแล้วก็ได้ขายนำ
ทั้งกินทั้งขาย
เป็นการอยู่แบบ มั่นคง มั่งคั่งและก็ยั่งยืน
แม่นถ้ามันแก่มาเฮาบ่อยากสุก เขาก็เอาไปเฮ็ดเป็นอันทอดกรอบมัน
โอ้เฮ็ดกล้วยฉาบ
เฮ็ดกล้วยทอดกรอบมัน ก็กินดีอยู่
บ่บักยุ่มก็มี
นี่หมกย่อมก็มีนี่
บักยุ่มหรือบักตะลิงปี
หมกย่อม
บักย่อมก็มีเด้ครับพี่น้องแต่ว่าต้นบ่ทันใหญ่ตอนนี้เพิ่นกำลังเริ่มปลูกพอเริ่มเฮ็ดนี่มาโดนปานใดล่ะพ่อ
เป็นปีล่ะ
โอ้เริ่มมาเฮ็ด
เป็นปีถือว่าผลตอบรับดีเด้
เป็นปี ถือว่าผลตอบรับดีอยู่เด้เพราะว่า
แม่นครับดีอยู่
กับพวกใดที่ต้นไม้ที่มันอายุสั้นๆเนาะมันก็ขึ้นเร็วมันก็ได้ผลผลิตแล้วแต่ว่าช่วงผลต้นไม้ที่หวังผลระยะยาวมันก็ เริ่มขึ้นมาเป็นต้นให้เห็นแล้วครับพี่น้อง
คือกล้วยปีเดียวมันก็ออกแล้ว
กล้วย
เอาเดือนสิบเดือนมันก็ออก ออกออกแล้ว
กล้วยนี่เก็บหลายเที่ยแล้ว <laughs> ขายต้นพันธุ์พร้อม
อืม
นี่นอกกล้วย มันก็ตา
พอพามาเบิ่งข้างในอีกเนี่ยพ่อ
หลายโพด
มีหยังอีกแน่นอนน่าสนใจข้างในนี่ พื้นที่กะ
พอน้ำใส่บางหันทั้งไหนน้ำหลายเลย
น้ำ หลาย <laughs> เจือนเจือเนี่ยเด้ครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นปล่อยน้ำมาใส่
พอถอด ถอดท่อน้ำใส่
เพราะอันนี้อันต้นกล้วยนี่เอาเฟี้ยงปกเห็นเป็นหยังเนาะ
ให้มันซุ่มแบบว่ามัน
อ๋อ
ให้มันซุ่มเข้ามามันก็สิบ่แห้งนะเอาเพียงปลูกไว้เงากล้วยมันก็สิซุ่มเย็น
อ๋อ
มันก็สิบ่แห้ง
เห็นต้นม่อนอีกแล้วเด้นี่
เนี่ยก็ต้นบักเขียบนั่นก็ต้นม่อนมีไปเบิดละทั่ว ทั่วสวน เพราะว่าสวนอยู่กระแท่กระแท่หน้า
นี่ครับพี่น้อง
คู่เอา
ต้นม่อน
นี่ก็ อันนี้บักนาว
มีต้นมะนาวแต่ว่ากับบ่ทันใหญ่ปานใดเนาะครับ
อืม
เดี๋ยว ถ้ามันใหญ่แล้วก็ สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่า มันสิงามปานใด ต้นไม้ที่พ่อเพิ่นปลูกไว้
ครับผม
ซึ่ง ปลูกไว้มาแล้วครับเป็นปีแล้วเนาะพ่อ
ครับ
แต่ว่ามันก็เป็นการเริ่มต้นสำหรับอันเกษตรทฤษฎีใหม่เนาะพ่อก็ปลูก
แม่นอยู่ครับ
ต้นไม้ผสมกันเพราะว่าจะ มีการปลูกเขาเนี่ยจังน้อยแต่ที่เหลือก็ปลูกเป็น พืชสวนผสมเพื่อลด ลดความเสี่ยง พืชพันธุ์ธัญญาหารที่มันบ่มีราคาเนาะพ่ออันใดบ่มีราคา เฮาก็ สิเสี่ยงหลายเด้ถ้าเฮาปลูก
ไปซื้อเขาก็แพงนี่ค่ะ
แม่นเฮาปลูกอย่างเดียว
นี่บ่มีกระสร้างมันเฮาบ่ได้ขายก็ว่าแต่เฮาได้กินกับพอแล้ว
แม่นใครก็ไปซื้อเขาหลายเติบอยู่เด้หนู
อย่าง อย่างขี้ร้ายเฮาก็ มีกินทุกแบบทุกอย่างเนาะเพราะบ่ได้ซื้อเขา
แม่น นี่บ่พริกกำลังสิเป็นหน่วย
อืม
นั่นบักพริกกำลังสิเป็นหน่วยปลูกด้วนแล้วบ่พ่อ
สมมุติว่าบักพริกขึ้นราคาเขาก็มีของเจ้าของกินอยู่แล้วบ่จำเป็นต้องไปซื้อเขาจังซี่นะคะ
แม่นเฮาก็อยากเฮาเก็บเอา
ถึงมันสิ
ไปตำบักหุ่งกิน
ถึงมันสิบ่มีราคาแต่ว่าเฮาก็มีหลายอย่างแม่นบ่พ่อ
แม่น
มันบ่แน่นอนว่า ตัวนี้สิมีราคาหรือว่าตัวนี้สิบ่มีราคาการตลาดมันก็ขึ้นๆลงๆเนาะพ่อเฮาก็ปลูกหลายๆอย่าง
นี่บ่มี นี่บ่มีก็สร้างมันราคาว่าแต่เฮา เฮามีกินก็พอ
อืมว่าแต่เฮามีกินก็พอ ครับสำหรับมื้อ
เฮาบ่ได้ไปซื้อเขา
ครับสำหรับมื้อนี้ก็ พาพี่น้องมาชมสวนพ่อไส้ไปเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยววันหน้ากะสิขอความอนุเคราะห์พ่อพาไปเบิ่งสวนอ้อยแล้วเห็นว่ามีสวนอ้อยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับสำหรับมื้อนี้ก็
สวนอ้อย
ขอ ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้สำหรับ ผู้สนใจอยากได้ต้นพันธุ์กล้วยจากพ่อไส้เนาะครับเนาะติดต่อผ่านเบอร์หยังพ่อ
ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์ห้าหนึ่ง สามเจ็ดสามห้า
ค่ะอยู่บันม่วงน่าดีนะคะเนาะ
ครับผม อยู่บ้านม่วงนาดีครับ
ครับ ตำบลสมสะอาด
ตำบลสมสะอาด อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีสำหรับมื้อนี้ก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ